เป็นชิมแล้วเป็นแาวอ่ะอ๋อจิ่มยาวๆครับจิ่มยาวๆเลี้ยงกัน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 ฮะเลี้ยงกันเลี้ยงกันเลี้ยงฝั่งเลยฮะก็ชิโก่เออเลี้ยงกันก่อนยาวๆตั้งเนี่ยเลี้ยงกันก่อนพี่กวนเนี่ยเลี้ยงมาตั้งเขินเนี่ยเนี่ยเลี้ยงมาตั้งขาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งขาเนี่ยเลี้ยงมากเนี่ยเออชุดจ้งอ้าวแพืชอจุดจ้งมาเนี่ยเดือดเดือดเดือเธอพอจุ้มน้ำนั่นมีฮึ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 

ไลเลยไลเลยขีลิงกว่าขีลิงกว่ามุดมุนคขะขี่ลิงกว่าลอดราวรองวงโอ้ักคุณลอดดูนั่นไหน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để Cô là cô mà, Hả? Sao đường này vô?

Hãy đôi lối hit vung đôi hit vung đi halu chuyển vung gắn lên năm đi chơi đây anh hit vung hit vung vung rồi đúng không? may quá mắc quăng cái đấy đâu quăng

กหลังดีมะเออตามมาดิตามมาดิด,ามมาด,ดเออนโรพยายามขอบเวะนนะรู้นี่ปั่นตงูงอทุย่งเป็นตอนนอยู่หนากาเอาสไตลนกาเนี่เออเริ่มเิ่เข้าละเริ่มเข้า,ขากันละว่ากิสามทกล่องรู้ตรงนี้

เออดีเจืนะปั้นมป้นกุ้นนำดีจ้านะป้เลนะเ่เ้จ้เ้นะจ้าเอาอันเดียวนะี้ขี้นเด้อจครับป้ามาขเสชุดอ่าอเสุดสวยนี้โอเคโอเคือเขาเขายาม้างมักไงเรื่องนดงนงโอเคไม่เป็น้าัน